โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับอาจารย์อันพราเทรดเช่นเคยนะฮะอ่ะเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ที่เขียนไว้ก็คือใน time frame H4 นะฮะนะ time frame H4 มาดูว่ามันจะลงมาถึงไหนนะครับ จากที่ดูนะ จากที่ดูคร่าวๆนะครับนะ ก็คือตัวนี้ครับ ที่เล็งไว้ก็คือมุมเนี้ยมันจะลงมาถึงนี่ไหม แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นไหมนะฮะ หรือจะกลับตัวไปเลยนะครับนะ ตอนนี้คือมันถึงแนวต้านแล้วล่ะ สังเกตดูให้แนวรับแนวรับนะ ถึงแนวรับแล้ว ยังทะลุลงมาดู ยกตัวอย่างอย่างเช่นแท่งนี้แท่งยาวเลยเห็นไหมเนี่ยแท่งยาวเลยนะครับนะ จะลงมาถึงตอนไหนนะตัว RSI มุดเส้น 55 ลงมาแล้วนะครับอ่ะรอดูนะครับว่าจะลงมาถึงจุดไหนแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นไปอีกทีนะครับ เพราะงั้นจังหวะนะใครอยากเล่น sell ก็เล่นในระยะสั้นได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นระยะยาวก็รอจังหวะ buy นะครับนะเส้นเขียวนะฮะยังไม่ทำดาวยังไม่เสียนะ เส้นเขียวดาวยังไม่เสียนะ เพราะงั้นถ้าอยู่ณจุดนี้อยู่ก็ยังสามารถลงมาได้ ถือว่าดาวไม่เสียนะครับนะ ฐานล่างจะอยู่จุดนี้นะฮะฐานบนจะอยู่จุดนี้ ตอนนี้ยังมาลงมาไม่ถึงด้านล่างนะครับ เพราะงั้นวางใจได้แสดงว่ายังลงมาต่อได้นะครับ แต่เราไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นตอนไหน เพราะงั้นหาจังหวะ buy ไว้ด้วยนะครับนะ โอเคครับ สวัสดีครับ